ณ หมู่บ้านเล็กๆใต้เชิงเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบมีเรื่องเล่าขานกันว่าภูเขาลูกนี้มีผีเฝ้าภูเขา อาศัยอยู่ชาวบ้านเล่าว่าผีตนนี้เป็นวิญญาณของชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปอย่างปริศนาหลายสิบปีมาแล้วไม่มีใครกล้าขึ้นเขาไปเพราะเชื่อว่าผีตนนี้จะหลอกหลอนและพรากชีวิตของคนที่ย่ำกรายเข้ามาใกล้ วันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวหนุ่มชื่อหนุ่มที่ไม่เชื่อในเรื่องเล่าของชาวบ้านเขาตัดสินใจเดินทางขึ้นไปบนภูเขาเพราะอยากเห็นความงดงามและความลึกลับของธรรมชาติแม้ชาวบ้านจะเตือนเขาอย่างหนักแน่นหนุ่มก็ยังยืนยันจะไประหว่างการเดินขึ้นเขาท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มอย่างน่าประหลาดหมอกหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณทุกก้าวของหนุ่มเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแต่เขาก็ยังคงเดินต่อไปเสียงลมพัดหวีดหวิวเหมือนเสียงกระซิบแปลกประหลาดหนุ่มพยายามคิดว่าเป็นเพียงเสียงธรรมชาติเท่านั้น จนกระทั่งเขามาถึงที่ราบบนภูเขาซึ่งถูกทิ้งร้างและเงียบสงัดหนุ่มหยุดมองไปรอบๆและเริ่มรู้สึกถึงการปรากฏตัวของอะไรบางอย่างเขาได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเข้ามาใกล้จากด้านหลังหันกลับไปมองก็ไม่เห็นใครแต่ในใจก็เริ่มหนาวสถานเขาพยายามไม่สนใจและเดินต่อไป ทันใดนั้นเองเขาเห็นร่างเงาๆของชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางหมอกชายคนนั้นยิ้มให้หนุ่มก่อน จะเดินเข้ามาหาหนุ่มเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเขาเย็นลงทุกขณะแต่ชายคนนั้นกลับพูดขึ้นว่าเจ้ากล้าขึ้นมาที่นี่ข้ามีน้อยคนที่จะได้พบเจอหนุ่มกลั้นใจถามว่าท่านเป็นใคร ท่านคือผีเฝ้าภูเขาหรือ ชายคนนั้นหัวเราะแผ่วเบาและตอบว่าข้าไม่ใช่ผีเฝ้าภูเขาแต่ข้าคือคนที่มาตามหาความจริงเช่นเดียวกับเจ้าเมื่อหลายปีก่อน หนุ่มตะลึงงัน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับท่านชายคนนั้นมองหนุ่มด้วยสายตาที่แฝงความเศร้าข้าตายที่นี่เพราะข้าไม่รู้ว่าผีเฝ้าภูเขาแท้จริงแล้วเป็นใคร หนุ่มรู้สึกหนาวสั่นในทันใดเขาเริ่มมองไปรอบๆตัวอีกครั้งและรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดขึ้นมาเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกดังขึ้นจากทุกทิศทางก่อนที่ร่างของชายคนนั้นจะจางหายไปในหมอกหนาหนุ่มเริ่มเห็นแววของผีเฝ้าภูเขาที่แท้จริงเป็นวิญญาณอันเก่าแก่และโหดร้ายที่คอยสังหารทุกคนที่กล้าเข้ามาบนภูเขา เจ้าคือรายต่อไปเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หูหนุ่มไม่รอช้ารีบวิ่งลงจากภูเขาด้วยหัวใจที่เต้นระรัวทว่าขาของเขากลับหนักเหมือนถูกถ่วงเขาพยายามวิ่งหนีจากเสียงกระซิบและความมืดที่คืบคลานเข้ามาใกล้แต่ยิ่งเขาวิ่งเร็วเท่าไรเสียงก็ยิ่งตามติดเข้ามา เมื่อเขาวิ่งกลับมาถึงเชิงเขาและหันกลับไปมองท้องฟ้าได้กลับมาแจ่มใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนุ่มยืนหอบหายใจอย่างหนักใจยังคงเต้นไม่เป็นจังหวะแต่ทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกถึงมือที่เย็นเยียบสัมผัสที่ไหล่ของเขาเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งเจ้าคิดว่าหนีรอดแล้วหรือ